เห็นร่างมารดา น้ำตาฉลน แววตาบอกว่าทุกทน น้ำตาลูกล้น เอ่อไหล ยายจากไปแล้ว ทิ้งเราให้เศร้า อาลัย จากเพื่อนพ้องพี่น้องร้องไห้ ยายจากไกล ไปแล้วไม่คืน เห็นหีบศพยายพาถึงครั้งก่อนวอนรักกล่าวย้ำคำบอนอดีตสะท้อน กล้ำกลืนธรณีกันแสง แสลงในหัวใจ ตน น้ำตาลูกหล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว ปรากฏกุศลา น้ำตาลูกเออภาพเรายายหลานนั้นเออ ผุดขึ้นให้เพ้อ ครวญหา ความทรงจำทิ้งไว้ ช้ำใจ รักตรมสุดฝืน คิดถึงยายทุกวันทุกคืนหาใครอื่นก็ คงไม่ เหมือนฟังเพลง มอนร้องไห้ จะรักคุณยายตลอดชาตินี้
ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้ทางด้านเจ้าภาพก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
คุณยายชอบให้ร้องเพลงให้ฟังค่ะ แล้วหนูก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ พอคุณยายเสียก็อยากจะร้องเพลงส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ ก็จะเป็นเพลงวอนรักของคุณยอดรักสลักใจค่ะ แต่ว่าก็จะมีดัดแปลงคำร้องให้เป็นเกี่ยวกับคุณยายค่ะ
อืม ทำไมคุณยายสั่งเสียไว้หรือแกชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลงค่ะ แล้วก็หนูอยากจะร้องเพลงให้คุณยายครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ เพราะว่าแกก็ชอบเสียงเพลง
ตอนมีชีวิตเคยร้องให้คุณยายฟังบ่อยไหม
เคยร้องค่ะ ก็ร้องบ่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าก็เป็นคนชอบร้องเพลงด้วย
วันนี้เลยร้องส่ง วิญญาณคุณยาย
ใช่ค่ะส่งคุณยายครั้งสุดท้าย